มาแกไส้กรอกผัดซอสแดงราดข้าวข้าวน้อยหนึ่งกล่องเออเลิศ มาแก อันดับแรกเลยก็ หั่น ไส้กรอกก่อนเนาะ หั่นไส้กรอกให้เป็นสาม เออ หั่นไส้กรอก เสร็จแล้วก็อุ๊ย ผ่ามันอย่างนี้ เลิศ สวย ผ่ามันอย่างนี้แก เออผ่าทุกอันเลยนะ วันนี้ฉันจริงจังมากนะบอกเลย วันนี้คือไม่เล่น วันนี้จะมาแบบสวยๆ เออ วันนี้ต้องสวย เลิศ มาแกเปิดเตาแก๊ส เปิดเตาแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปนิดนึง ใส่นิดเดียวพอนะ ใส่นิดเดียวพอ เออ ให้น้ำมันร้อนๆนิดนึง วันนี้ฉันจริงจังมากบอกเลย แล้วก็ใส่นี่ลงไปแก ใส่ไส้กรอกลงไป แล้วก็ผัด ผัดให้นาง มีสีสวย เออผัดให้นางมีสีสวย กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้เห็นป่ะนางจะบานออกมา บานออกมาเหมือนผ่าเบนซ์ เลิศ อะไรคือผ่าเบนซ์วะ อ่ะผัดไปเรื่อยๆฉันก็พูดเรื่อยเปื่อยไปแหละฉันไม่รู้จักหรอก ผัดไปเรื่อยๆแก เออ พอหัวนางเริ่มถอกเริ่มบานเริ่มเป็นหัวเบนซ์เรียบร้อยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป เออแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลย เออ แล้วก็พักเอาไว้ก่อน พักเอาไว้ก่อน เลิศเลิศเออ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำซอส ซอสแดงเนาะก็เตรียมน้ำเปล่า แล้วก็ เป็นเฮลซ์บลูบอยเนาะ รสกลิ่นสละกลิ่นอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีแดงอะแกประมาณ หนึ่งช้อนชาดูก่อนว่าแดงยัง สองช้อนชาแล้วกัน เออ แดงแล้วเนาะ อีกหน่อยนึง เลิศ ประมาณนี้แก คนนางให้เข้ากัน เออแกมันเลิศนะ คนให้เข้ากันแบบนี้ เออ อันนี้ฉันใช้มียี่ห้อนะไม่ได้เป็นน้ำแดงแบบกะโหลกกะลาอะไรอย่างนั้นนะ กระทะใบเดิมไม่ต้องล้างแก ก็ เปิดเตาแก๊สเหมือนเดิม รอให้กระทะร้อนนิดนึง รอให้กระทะร้อนนิดนึง แล้วก็ ใส่น้ำแดงลงไป ลดลด เนาะแล้วก็หยอดซีอิ๊วขาวนิดนึง เออ หยอดซีอิ๊วขาวไปนิดนึง แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงแก เออใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึง เคี่ยวให้นางแบบว่า งวดงวดหน่อยนะ เคี่ยวให้นางงวดงวด เออให้นางมีความงวดงวดเนาะ เคี่ยวให้นางงวดเลยนะ ให้นางงวดแบบเหนียวเหนียวนิดนึง นี่พอนางข้น พอเคี่ยวได้ได้แล้วซอสนางจะข้นประมาณนี้ ใส่ฮอทดอกเลยแก เออ ผัดให้เข้ากัน ไปแกเสิร์ฟเลย เสิร์ฟแกเสิร์ฟ เออ เลิศน่ากิน น่ากินมาก เออไส้กรอกมันก็ดูถอกดูเบิร์นบานเบิร์นดีแล้วดีแล้วเนาะ เออแกเลิศ ประมาณนี้เลยแก ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ และถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะทุกคน เออ มันเลิศ ไปแก เอาไปให้ลูกค้า enjoy กัน เราเจอกันแกเลิศ